ได้เวลามาสนุกและลุ้นไปกับ SAMSUNG Champ Series กันอีกแล้ววัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็น SAMSUNG Champ SAMSUNG Champ สองซิม SAMSUNG Champ Deluxe ใครได้เป็นเจ้าของรับรองว่าคุ้มสุดๆ ซื้อ SAMSUNG Champ ทุกรุ่นวันนี้รับฟรีโปรโมชั่นโดนๆโหลดริงโทนและ เอ็ม วี เพลงเต็มจาก rs แบบยกค่ายไม่อั้นฟรี หนึ่ง เดือน แถมบุฟเฟ่ต์โหลดไม่อั้นผ่าน SAMSUNG Apps เพียง สิบ บาทต่อวันโหลดเกมมันๆกว่า ห้าร้อย เกม แต่ถ้าใครอยากได้ SAMSUNG Champ ไปใช้แบบฟรีๆ แถมเสื้อเก๋ๆจาก SAMSUNG ไปใส่ให้เท่สัปดาห์ละ หนึ่ง รางวัล รวมทั้งหมด แปด สัปดาห์ฟังให้ดี เข้าไปที่ Facebook slash yaaktv แล้วคลิกเข้าไปที่หน้ากิจกรรม
เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้รักของฉันเรียกว่าเธอ เป็นเนื้อเพลงจากเพลง รักแท้จะตามหาเธอจาก kamikaze ค่ะ เช็ครายชื่อผู้โชคดีได้เลย และคำถามสัปดาห์นี้อยากนอนฝันไปไม่ต้องตื่นฟื้นมาเจอความจริงว่าเธอไม่รักกัน เป็นเนื้อเพลงจากเพลงอะไร
สนุกคุ้มสุดมันแบบเนี้ย SAMSUNG Champ เขาจัดให้